เวลาเราดวงตกเนี่ยดวงไม่ดีเขา ก็มีคนบอกว่าเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวร มีผมไม่เรียกว่าในอิสลามไม่เรียกว่าดวงตกนะครับมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากสองอย่าง ในอิสลาม หนึ่ง เกิดจากเพราะว่าเราทำชั่ว เป็นการลงโทษที่อัลลอฮ์จะชำระล้างบนโลกนี้ก่อนจะชำระล้างใหญ่บนบนโลกหน้า สองเป็นการทดสอบดูว่าสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยเราจะมีปฏิกิริยายังไงกับมัน เราจะเป็นคนชั่วไหมต่อเพราะสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นมาเช่นดวงตกโอ้เดี๋ยวนี้กระเป๋าตังหายโดนตัดเงินเดือนโดนไล่ออกจากงานเราเรียกดวงตกแต่อิสลามบอกโอเคฉันทำทุกอย่างดีแล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ฉันจะกลายเป็นโจรไหมจะไปกินเหล้าไหมจะไปปล้นคนเปล่าหรือฉันจะอดทนแล้วก็ฉันจะทำดีต่อไปทำอาชีพสุจริตต่อไป คนมันจะมี ผล ออกมาสองแบบเวลาเราถูกทดสอบโลกนี้เป็นช่วงเวลาถูกทดสอบเพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาที่อยู่บนโลกนี้เวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีเนี่ย เขาจะไม่พูดว่าดวงตกไม่ตก สิ่งแรกเขาจะคิดก่อนโอเคฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า ฉันอาธรรมใครหรือเปล่า ฉันทำอะไรไม่ดีขัดกับสิ่งที่พระองค์บอกหรือเปล่า ถ้าคิดแล้ว เขาจะรู้โอเค อาทิตย์ที่แล้วทำอะไรเมื่อวานทำอะไรเดือนที่แล้วทำอะไรโอเคผิดเนี่ยแก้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 แล้วปรับให้ดีหลังนั้นเขาจะกลับมามีความเสถียรภาพในชีวิตเหมือนเดิม แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดเนี่ย เขาเช็คแล้วเขาทำทุกอย่างเป๊ะหมดแล้วเกิดอะไรขึ้น อะไรไม่ตรงไปตามที่เขาคิดไว้เขารู้แล้วเป็นการทดสอบเพราะฉะนั้นเขาก็จะ เพิ่มการทำความดีแล้วก็ ขอให้พระองค์เนี่ยเอาเขาออกจากสถานะนี้ แล้วก็ตัวเองยังยืนหยัดในความดีในความงามที่ตัวเองทำอยู่โดยไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นคนนี้ในสำหรับการทดสอบนี้เขาจะผ่านการทดสอบนี้โดยการเขาเรียกว่า flying colors คืออะไร เอ่อผ่านฉลุยภาษาไทยแปลว่ามีการทดสอบอย่างนี้ เขาเป็นคนดีเพิ่มขึ้นเขาไม่ไม่ หันไปทำชั่วเพื่อเพื่อระบาย ความทุกข์ของตัวเอง อัลลอฮ์ก็จะให้เขาพ้นจากความการทดสอบอันนี้ ให้เขาดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมีการทดสอบอีกไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะหมดชีวิต และทุกการทดสอบที่ผ่านมาเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยในหนังสือของเขาในวันตัดสินเนี่ย มีเรซูเม่ว่าเกิดเหตุการณ์นี้วันนี้เกิดเหตุการณ์นี้วันนี้เกิดเหตุการณ์นี้ เขาไปมีมีผลสำหรับคนนี้คนนี้ทำดีคนนี้ทำดีขึ้นเพิ่มขึ้นคนนี้เอ่อเอ่อทำนู่นทำนี่เพื่อให้เป็นดีขึ้นไม่เปลี่ยนแปลงไม่เป็นคนชั่ว สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวการันตีว่าเขาคู่ควรกับเป็นชาวการเป็นชาวสวรรค์เพราะฉะนั้นในอิสลามไม่มีคำว่าดวงตก มีต้องชดใช้กรรมบางอย่างเพราะทำอาธรรมคนอื่น ที่พระองค์จะให้เราชดใช้แบบเบาๆบนโลกนี้คุณจะคิดว่าดวงซวยแค่ไหนก็แต่เบาๆถ้าเทียบกับนรกบนโลกนี้ นะครับ เพราะว่าอัลลอฮ์ไม่อยากให้คุณโดนนรกอัลลอฮ์จะให้เบาๆแล้วก็จบกับเจ้ากันไป หรือเบาๆเพื่อให้เตือนคุณว่าดีชั่วแล้วนะรีบกลับตัวนะ คุณจะได้ไม่ต้องลงนรก นะครับ ส่วนใหญ่คนที่ชั่วจริงๆแล้วแล้วอัลลอฮ์ไม่รักเนี่ย เวลาทำชั่วอัลลอฮ์จะไม่ไม่ไม่ลงโทษ เพราะอัลลอฮ์เกลียด ทำไมถึงไม่ลงโทษไม่มีดวงตกคนชั่วช้างยังไม่ดวงตกทำไมเขาจะเจริญเจริญบนโลกนี้เพราะอัลลอฮ์จะไม่ให้เขาเห็นว่าเขาเป็นคน ไม่ดี เขาจะยิ่ง ชั่วก็จะยิ่งได้ดีทางวัตถุ ได้ดีทางวัตถุยิ่งใหญ่รวยขึ้นดีขึ้นคิดว่าตัวเองแจ๋ว แล้วเวลาเวลาเขาหมดเนี่ยอัลลอฮ์จะเอาเขาไปตอนที่เขาคิดว่าเขาแจ๋วที่สุดเนี่ยเอาไปจากโลกนี้ แล้วเขาจะมีแต่บาป อยู่ในหนังสือ เพราะว่าเขาไม่เคยรู้ตัวเขาเลย ว่าจริงๆกูชั่วนี่หว่า เพราะว่าคิดว่าได้ดีคิดว่ารวยที่คิดว่าคนชมเนี่ย แบบว่าเขาเป็นคนดีไม่เขาก็ชั่วกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยเลยสังเกตคนที่แบบมีเยอะๆจะจะชั่วกันเยอะเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ลักษณะที่อัลลอฮ์ผู้ผู้สร้างบอกสำหรับมนุษย์เนี่ยบนโลกนี้ การที่ อะไรไม่ดีไม่ดีเนี่ย สำหรับผู้ศรัทธาจะมองคนละวิสัยเลย กับกับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า นะครับการได้ดีมหาศาลเนี่ยบางทีแล้วเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่าการทดสอบโดยการมีเนี่ยมันเป็นการทดสอบคือเอาเหมือนเอาผ้ามาพัน พันตาเราเนี่ยไม่ให้เห็น เรามองไม่ค่อยออกว่าเราเป็นคนดีไม่ดี เพราะว่าเวลาได้ดีเราคิดว่าตัวเองแจ๋วแล้วคือดีคิดว่าโอ้นี่ไงดวงดีเพราะกูทำดีไม่ใช่ ไม่ใช่ ดวงดีปรากฏพอมีเงินไม่บริจาคเริ่มดูยะโสโอหังเราไม่รู้ตัวเรายะโสโอหังเราพูดจา เอ่อเห็นแก่ตัว สอนให้คนเอ่อเห็นแก่วัตถุลง YouTube โชว์รวยคนตามใหญ่เลยโอ้กูอยากจะรวยล่มจมกันหมด ไอ้นี่วันตัดสินคนนี้ที่ทำอะไรที่เผยแพร่ความชั่วอย่างเงี้ยไม่มีความถ่อมตนอย่างเงี้ย วันตัดสินเขาจะโดนย้อนสำหรับทุกคนที่ตามเขาหมด ซึ่งผมเห็นใน YouTube ในอะไรมีเต็มไปหมด ไม่รวยยังโชว์รวยเลย ไม่มีใครพูดเลยว่าตัวเองมันไม่จำเป็นต้องรวย อย่าไปยึดวัตถุไม่หายาก ไม่อายที่จะโชว์รวย คิดว่านั่นมันคือบอกกูสำเร็จกูเก่ง จริงๆอัลลอฮ์เป็นคนทำให้เขาเป็นอย่างนั้น นะครับไม่มีการถ่อมตนนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มีความรู้ ที่เข้าใจวิธีของผู้สร้างว่าทดสอบยังไงเนี่ย ไม่มีคำว่าดวงสวยไม่มีดวงตก นะครับเขาจะดูทุกสถานะเนี่ยไม่ว่าจะการการการมีหรือการไม่มีเนี่ย เป็นบททดสอบ เพื่อให้ เขาได้แสดงตัวตนของเขามาให้พระพระพระผู้สร้างเขาได้เห็นว่าเขาเป็นคนยังไงกับทุกอิริยาบถที่พระองค์ได้ส่งสถานการณ์มา ดูซิว่าเราจะมีปฏิกิริยาไงเหมือนเราเป็นเรามีเจ้าเราเป็นเราเรามีลูกน้องผมเป็นเจ้านายเราเป็นเราเป็นลูกน้องผมอยากจะดูลูกน้องเป็นยังไงยังไงผมก็ส่งงานให้เขาแล้วดูผลส่งงานอย่างนี้งานยากงานง่ายบ้างชมบ้างเพิ่มเงินเดือนบ้างดูที่คนนี้จะเป็นนิสัยยังไงบ้าง คนไว้ใจได้หรือเปล่าเหมือนกันที่เจ้านายสูงสุดของเราคือพระเจ้าเนี่ยทำกับเรา นะครับเพราะฉะนั้นทัศนคติของของผู้ศรัทธาเนี่ยกับกับท่านไม่รู้ว่านับถืออะไรแต่ว่า อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเรารู้ว่าเรามีผู้สร้าง เรารู้ว่าหน้าที่ของเราบนโลกนี้เพื่อไปโลกหน้าโดยให้สำเร็จให้ได้เพราะโลกนี้มันสั้นไม่มีความหมายอะไรเลยนอกจากเป็นบททดสอบ เอ่อ เราไม่คิดว่าเรื่องเรื่องดวงซวยดวงไม่ซวยไม่ไม่คิดเพราะทุกอย่างมาจากผู้สร้าง ทุกอย่างที่มาจากผู้สร้างสำหรับผู้ศรัทธาแล้วเนี่ยทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมด เราเข้าใจสถานการณ์หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ
คือคือจริงๆอ่ะมัน ในในอิสลามอ่ะท่านนบีคือศาสนาทูตอ่ะบอกว่าสำหรับผู้ที่ศรัทธาจริงๆอ่ะคือผู้ที่เชื่อว่าอัลลอฮ์มีจริงๆศรัทธาในพระองค์จริงๆอ่ะไม่มีอะไรไม่ดีคือ คือเอาเข้าจริงๆนะแม้แต่คุณเองก็ตามผู้คนที่ถามเนี่ย เวลาอะไรเกิดขึ้นกับเราเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเรื่องดีหรือมันเรื่องไม่ดีมันแค่เราพอใจหรือไม่พอใจหลายเรื่องอ่ะดูเหมือนเป็นเรื่องไม่ดีนะแต่ผลที่ตามมา จากตรงนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นใช่ปะคือบางคนเอ่อ เอ่อทำอันนี้ไม่ประสบความสำเร็จแต่ได้เรียนรู้บางอย่างไปเจอบางอย่างก็ไปประสบความสำเร็จอีกที เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่ตัวเราเองอ่ะสมองเราบอกไม่ได้หรอกว่าอะไรดีหรือไม่ดีคือบาง สิ่งที่ไม่ดีคือสิ่งที่เราไม่พอใจแค่นั้นเองนะแต่ว่าในในใน ในอิสลามเนี่ยท่านนบีบอกว่าสำหรับผู้ศรัทธา มีแต่ดีกับดีคืออะไรที่เขาไม่พอใจหรืออะไรเป็นบททดสอบเป็นเป็นสิ่งที่เกิดเขารู้สึกว่าไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย เขาก็มันมีคำหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากในอิสลามคือคำว่าซอบัตคือ การ เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะดีถึงแม้เราจะเห็นว่าไม่ดีใช่ป่ะแต่แล้วอะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันดีอ่ะเรารู้สึกว่ามันดีอ่ะเราก็ขอบคุณมันมีแค่สองอย่างเองจะผู้ศรัทธาที่แท้จริงก็จะไม่มีแบบโหซวยโน่นนั่นนี่ไม่มีนะครับจะสังเกตลองลองคุยกับมุสลิมที่แบบ ที่อยู่ในหลักการจริงนะจะไม่ค่อยมีใครบ่นแต่โลกเนี้ยมันเป็นโลกของการ บ่น ใช่ป่ะคือ อ่ะแต่ก่อนผมฟังเพลงเยอะเพลงส่วนใหญ่ก็จะแบบระบายความรู้สึกใช่ป่ะ ฉันรู้สึกไม่ดีอย่างนั้น
เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเคยได้ยินป่ะ
รู้สึกเออ เคย จะให้ต่อหรือว่า
ว่าคุณพูดไงเพลงบทเนี่ย
<laughs> ไม่คือคือคือโลกนี้มันเป็นโลกของการ complain อะใช่ป่ะคือไอ้ดวงซวย complain โน่นนั่นนี่ไม่พอใจโน่นนั่นนี่แล้วก็ แล้วก็ แต่ในอิสลามไม่มีไม่มีอะไรไม่ดีนะครับไม่ไม่มีความว่าซวยไม่มีคำว่าเอ่อดวงตกหรืออะไรคือทุกอย่างที่ ที่เกิดขึ้นน่ะ ผู้ที่สร้างเราอ่ะเป็นผู้กำหนดมาเราไป complain ไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะ complain ด้วยซ้ำนะมันมันมัน
คุณไม่ถ้าสังเกตดูนะ
อืม อืม
มุสลิมแทบจะทั้งโลกเนี่ย สังเกตดูดิมีแต่ถูกอาธรรม
อืม
มีแต่คนไปทำร้าย ในประเทศของเขาในดินแดนของเขาไปยิงเขาไปฆ่าเขาไปขวางเขา ทั้งที่มุสลิมไม่เคยทำอะไรเลยแล้วมุสลิมโต้ตอบว่าไม่ และนานที อดทนถึงที่สุดเพราะอะไรเพื่อให้อัลลอฮ์รัก และพอโต้ตอบนิดนึง ก็ตีข่าวว่าเป็นก่อการร้าย ทั้งที่โดนอาธรรมที่บ้านของเขา ไม่เคยไปบุกบ้านใครก่อนไม่ มุสลิมทุกทั่วโลกโดนหมด ถ้ามุสลิมเป็นคนที่ เอ่อคิดว่าดวงซวยเนี่ย ก็จะต้องไปล้างแค้นไปอะไรแต่ไม่ไม่นี่ก็รู้ว่าอัลลอฮ์ไปให้เกิดโอเคอัลลอฮ์เกิดจนกว่าจะมีผู้นำที่อัลลอฮ์ส่งมาบอกมันสัญญาณว่าโอเคมันต้อง มันต้องกำจัดคนชั่วละมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงแต่จะอดทนจนถึงที่สุด เพราะว่ารับ รับ รับไปเรื่อยๆ
แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีการตอบแทนหมด
แล้วคนจนที่จนเนี่ยส่วนใหญ่
อืม
โลกมุสลิมทั้งหมดที่จนแอฟริกาทั้งหมดประเทศมุสลิมทั้งนั้นที่จน
อืม อืม อืม
แปลว่าอะไรเพราะว่าดวงซวยดวงตก เจ้ากรรมนายเวรไม่ บุคคลพวกนั้นเขาคิดอย่างเดียวส่วนใหญ่นะเอาเป็นผู้ศรัทธาแท้จริงนะคนที่ไม่บ่นนะ อัลลอฮ์ให้ฉันเกิดมาตรงจุดนี้ฉันจะเป็นอย่างนี้แล้วไม่บ่นทำไปเรื่อยๆเท่าที่ท่านทำได้แล้วขอตายในสถานะที่พระองค์ทดสอบฉัน ขออย่างเดียวอย่าให้ฉันฉันเป็นคนชั่วเป็นคนชั่วฉันไม่ชั่วแน่นอน ฉันเชื่อในพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ทำศาสนกิจตามที่พระองค์สั่งบนโลกนี้จนหมดลม คนเหล่านี้เป็นคนที่เวลาไปแล้วไปในยศคนที่สูงไม่เคยบ่นใครไม่เคยอธรรมใครไม่เคยไปเป็นโจรไม่เคยไปรวยทางลัดไปขายยาบ้าไม่ ถ้าเห็นมุสลิมไปขายยาบ้าคนนั้นไม่รู้พวกนั้นไม่รู้จักพระเจ้า ไม่ใช่มุสลิม พวกนั้นไม่มีการบูชาพระเจ้าไม่ละหมาดไม่อะไรหรอกสังเกตไม่มีแต่ไม่มีคนไหนที่ทำชั่วพวก
เพราะฉะนั้นอืม อืม
คนที่แบบทำชั่วจะมีการบูชาพระเจ้าไม่มีปากพูดมุสลิมแต่ไม่ใช่ คนที่มุสลิมแท้ๆที่ละหมาดห้าเวลาที่ทำทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งจะไม่มีใคร ทำชั่ว ต่อให้ลำบากแค่ไหน เพราะฉะนั้นอย่าไปดูตัวอย่างคนที่เรียกตัวเองมุสลิมแล้วก็ทำชั่วขายยาบงยาบ้าพูดจา เอ่อเลอะเทอะแล้วก็เอ่อ ลักษณะเหมือนคนไม่เชื่อในพระเจ้า ไม่ นะครับจะอดทน ยอมรับทุกสถานการณ์ เพราะเขารู้ว่ามันการทดสอบและเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องเก็บความดีที่สุดคนเราจะทำความดีได้ต่อต่อเมื่อมีความลำบาก ไม่งั้นมันไม่มีโอกาสในการทำความดี ถ้าทุกคนรวยหมดเลยเนี่ยเราจะบริจาคให้คนจนที่ไหน ถ้าทุกคนแข็งแรงทั้งหมดเลยแล้ว จะจะจะเป็นรักษาให้เขาหายได้ยังไง เพราะมีการทดสอบมันเป็นโอกาสให้คนที่ สามารถที่ช่วยหรือคนอื่นหรือทำความดีทำได้แล้วก็คนที่เป็นคนที่ ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยแสดงความอดทนให้ให้เขาได้ได้ความดีตรงนั้น และสังเกตคนที่ลำบาก ส่วนใหญ่คือผู้ศรัทธา ตั้งแต่ยุคไหนยุคไหนก่อนก่อนก่อนยุคอิสลามด้วยซ้ำทุกยุคทุกสมัยทุกศาสนทูตเนี่ยลำบากหมดไม่มีศาสนทูตไหนมาแบบ ไม่มี อดทนลำบากลำบนเพื่อแสดงว่าฉันอัลลอฮ์ครับรักฉันด้วยกับทุกการทดสอบนี่รักฉันด้วยฉันจะทำดีที่สุดฉันจะอดทนฉันจะไม่บ่น นี่คือ วิธีของผู้ศรัทธา บนโลกนี้เท่านั้นที่ต้องอดทนพอหมดโลกหน้าเนี่ย เวลาเป็นชาวสวรรค์เนี่ย จะสำราญสำเริญไม่มีความผิดอีกต่อไปแล้วอัลลอฮ์จะให้สำราญ มหาศาล ยิ่งใหญ่เลยนั่งบนพรมแพงๆใส่ผ้าไหมแพงๆกินอาหารแพงๆไม่มีลิมิต แล้วมันไม่บาปแล้วเพราะมันมันมันไม่มีวันหมดแล้วไม่ต้องทำงานเพื่อให้ได้มาอัลลอฮ์เป็นผู้ให้มาตรงหน้า มีดาวเป็นดวงๆ
ทุกการอดทน อืมทุกการอดทนก็มีการตอบแทนหมดอ่า
เป็นเป็นเป็น มีการตอบแทน